ได้เลยครับส่องแสงแวววาว นี่คือฮุกภาษาไทยที่ทั้งเร้าใจมีความลึกลับและมี call to action แบบแนบเนียนตรงจังหวะพอดีครับ ท่ามกลางความรักที่ทุกคนอิจฉา มีบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ในความมืด คืนฝนตกเพียงคืนเดียวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับสยองขวัญ จดหมายลึกลับที่เขียนว่า คนที่เธอรักไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น และร่องรอยเลือดที่ถูกซ่อนอยู่หลังสวนกล้วย ทั้งหมดนี้คือเงื่อนงำที่จะเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นฝันร้าย อยากรู้ไหมว่าเบื้องหลังแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้น กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย เพราะถ้าคุณฟังจนจบ ความจริงที่ถูกซ่อนอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด และอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าคุณคิดว่าใครคือฆาตกตัวจริง คุณอยากให้ผมเขียนหลายเวอร์ชั่นของ hook เช่นสั้น กลางยาว ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของวิดีโอไหมครับ ฆาตกรรมกลางรัก ความจริงที่ถูกซ่อน เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาไม้เก่าในค่ำคืนหนึ่ง กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาพร้อมสายลมเย็น ในเงามืดของหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ หญิงสาวสวมชุดไทยประยุกต์ยืนตัวสั่นอยู่ใต้ชายคา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและคำถามที่ไม่กล้าพูดออกมา รักของเธอกับเขาเริ่มต้นอย่างงดงาม ทุกสายตาของชาวบ้านต่างมองเห็นว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน ชายหนุ่มเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน หญิงสาวเป็นลูกสาวของพ่อค้าในตลาด ความสัมพันธ์ที่ทุกคนเชื่อว่าจะลงเอยด้วยการแต่งงาน แต่ในความสมบูรณ์แบบนั้นกลับมีบางอย่างที่ไม่ถูกเปิดเผย คืนหนึ่งขณะเสียงกลองยาวดังในงานประเพณีสารทเดือน10 เธอเดินเคียงข้างเขาท่ามกลางแสงโคมไฟกระดาษ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหมือนความสุขไม่มีวันจบ แต่เบื้องหลังแสงสว่างนั้น ชายหนุ่มแอบแลกเปลี่ยนสายตากับใครบางคนที่เธอไม่เคยรู้จัก สายตาที่สั้นแต่ลึกเหมือนสัญญาอะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ เวลาผ่านไปความรักเริ่มเปลี่ยนรส ความอบอุ่นกลายเป็นความเงียบ และความเงียบเริ่มกลายเป็นความหวาดกลัว หญิงสาวเริ่มได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้าง บางคนพูดว่าชายหนุ่มเกี่ยวข้องกับการตายอย่างลึกลับของชาวบ้านในป่า บางคนกระซิบว่าเขามีความลับที่แม้แต่ครอบครัวก็ไม่รู้ คืนฝนตกนั้นเธอสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะประตู เสียงเคาะดังช้าๆหนักๆเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นแรง เมื่อเปิดประตูออกไปเธอพบจดหมายหนึ่งถูกสอดเข้ามา หมึกสีแดงเขียนไว้เพียงประโยคเดียว คนที่เธอรักไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น เธอกำจดหมายแน่นมือสั่นราวกับถูกดึงเข้าสู่ห้วงมืด ในหัวผุดคำถามนับร้อย เขาเกี่ยวข้องกับการตายที่หมู่บ้านพูดถึงจริงหรือ หรือทั้งหมดเป็นเพียงแผนการของใครบางคนที่ต้องการทำลายความรักของพวกเขา เช้าวันถัดมา เธอเดินไปยังวัดกลางหมู่บ้านหวังหาความสงบใจ แต่เมื่อก้าวเข้าไป เธอกลับเห็นชายหนุ่มยืนอยู่กับพระรูปหนึ่ง ทั้งสองพูดคุยกันเบาๆก่อนที่เขาจะยื่นห่อผ้าขาวให้พระ และสิ่งที่สะกิดสายตาเธอมากที่สุด คือรอยเลือดจางๆที่ติดอยู่บนชายเสื้อนั้น หญิงสาวยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอพยายามกลั้นหายใจไม่ให้ใครสังเกตเห็น ภาพชายหนุ่มที่เธอรักก้มศีรษะให้พระแล้วหันหลังเดินออกไป สายตาเขามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เหมือนคนที่ซ่อนบางสิ่งไว้ในความมืด เธอแอบหลบหลังเสาไม้เก่า ความสงสัยกัดกินหัวใจเหมือนเปลวไฟที่ลามไม่หยุด เสียงพระรูปนั้นดังขึ้นเบาๆราวกับบทสวด แต่กลับทำให้เธอขนลุกซู่ ความลับนี้ไม่อาจซ่อนนานได้หรอก คืนต่อมา งานบุญกลางหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องของเด็กๆ กลิ่นอาหารหอมอบอวลจากลานวัด แต่ท่ามกลางบรรยากาศครึกครื้น หญิงสาวไม่อาจละสายตาจากชายหนุ่มได้เลย ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูมีเงาลึกลับตามมา และในขณะที่เธอกำลังจับตาดู สายตาของเขาหันกลับมาจ้องเธอพอดี แววตานั้นไม่ใช่แววตาของคนรักที่เธอเคยรู้จัก แต่เป็นแววตาที่เหมือนซ่อนคำเตือนบางอย่าง เขายกยิ้มบางๆก่อนก้าวเข้ามาใกล้ แล้วกระซิบข้างหูเธอท่ามกลางเสียงดนตรีดังสนั่น ถ้าเธออยากรู้ความจริงอย่าพูดอะไรกับใคร เธอยืนตัวแข็งหัวใจสั่นสะท้าน คำพูดนั้นเหมือนเชือกที่รัดคอเธอให้หายใจไม่ออก เธอเริ่มถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริงที่ถูกซ่อนคืออะไร และเพราะเหตุใดคนที่เธอรักถึงกลายเป็นคนที่เธอไม่อาจไว้ใจได้ คืนวันถัดมาฝนตกหนักอีกครั้ง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้ๆหลังบ้าน เธอค่อยๆแง้มบานหน้าต่างออก แล้วเห็นชายหนุ่มลากถุงผ้าใบสีดำที่เปียกโชกไปด้วยน้ำฝน เขาหันซ้ายหันขวาก่อนจะหายเข้าไปในเงามืดหลังสวนกล้วย เธอกัดริมฝีปากแน่นมือสั่นจนแทบจับขอบหน้าต่างไม่อยู่ เสียงฝนกระหน่ำกลบทุกฝีเท้าที่ลากผ่านพื้นดินเปียกชื้น แต่ในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเบาๆจากในถุง เสียงที่ทำให้สัญชาตญาณบอกว่าข้างในไม่ใช่สิ่งธรรมดา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เธอพยายามตัดสินใจว่าควรวิ่งหนีไปหรือควรเฝ้าดูต่อ แต่แล้วจู่ๆชายหนุ่มหยุดชะงัก หันกลับมาทางบ้านด้วยสายตาที่เหมือนรู้ว่าเธอกำลังมองอยู่ เธอรีบปิดหน้าต่างลงอย่างเงียบที่สุด แต่เสียงสายฝนเหมือนจะก้องดังยิ่งกว่าเดิม เวลาผ่านไปเนิ่นนานกว่าที่เธอกล้าหายใจอีกครั้ง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุดร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลง รุ่งเช้า เธอตัดสินใจเดินออกไปหลังสวนกล้วย ร่องรอยดินถูกลากยาวเป็นทางชัดเจน และหยดสีแดงจางๆปนกับน้ำฝนยังคงหลงเหลืออยู่ เธอก้มลงเอื้อมมือแตะกลิ่นคาวแผ่วๆลอยขึ้นมา เธอกลืนน้ำลายยากเย็น ทุกอย่างตรงหน้าค่อยๆประกอบเป็นภาพเดียวกันในหัว ความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับแต่กลับหนีไม่พ้น และทันใดนั้นเสียงเรียกจากด้านหลังดังขึ้นใกล้หู เสียงของชายหนุ่มที่เธอรัก เธอกำลังหาความจริงอยู่ใช่ไหม หญิงสาวสะดุ้งเฮือกหันขวับกลับไป เขายืนอยู่ตรงนั้นใต้เงาต้นกล้วยสูงชื้นฝน ดวงตาคมกริบของเขามองตรงมาที่เธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าแต่กลับทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกแทนที่จะอบอุ่น บางครั้งนะเสียงเขาเอ่ยเบาๆคล้ายกระซิบ ความจริงมันก็อันตรายยิ่งกว่าความลวง มือของเขายกขึ้นมาอย่างช้าๆในแสงสลัวเธอมองเห็นเลือดแห้งติดอยู่ที่ปลายนิ้ว เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่เท้าสะดุดกับดินโคลน หัวใจเต้นแรงราวจะขาดเป็นเสี่ยง เธอไม่ควรรู้สิ่งที่เธอไม่ควรรู้ น้ำเสียงเย็นเยียบแฝงด้วยคำสั่งมากกว่าคำขอร้อง หญิงสาวสั่นเทาร่างกายแข็งที่เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธออยากกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทันใดนั้นลมแรงพัดใบกล้วยกระแทกดังสนั่น เงาของเขาไหววูบเหมือนภูตผี ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาใกล้ ก้าวแล้วก้าวเล่า แต่ละก้าวเหมือนเสียงฆ้องดังสะท้อนในหัวใจของเธอ แล้วเสียงสุนัขเห่าลั่นจากหน้าหมู่บ้านก็ดังขึ้น ชายหนุ่มหยุดก้าวหันไปฟังด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด หญิงสาวสบโอกาสรีบวิ่งถอยหลัง แต่เพียงก้าวเดียวเขาก็เอื้อมมือมาคว้าข้อมือเธอไว้แน่น แรงบีบจากมือเขาทำให้เธอเจ็บจนร้องไม่ออก สายตาของเขามืดดำเหมือนซ่อนพายุเอาไว้ข้างใน ฝนยังคงเทกระหน่ำเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนรอบหมู่บ้าน เธอพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นมือเขาก็ยิ่งกำแน่น หยุดดิ้นสิเขากัดฟันพูดเบาๆฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ในวินาทีนั้นเองเธอมองเห็นสิ่งหนึ่งโผล่พ้นจากกอใบตอง เศษผ้าสีขาวที่เปื้อนแดงโผล่ขึ้นจากพื้นโคลน เหมือนถูกฝนซัดจนเลือดหลุดออกมาจากสิ่งที่เขาพยายามจะซ่อน ดวงตาของเธอเบิกกว้างทันที เขาหันไปมองตามสายตาเธอแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม มือเขากระชากเธอเข้ามาใกล้จนใบหน้าแทบชิดกัน อย่าบอกใครไม่งั้นเธอจะได้อยู่ตรงนั้นแทน เสียงฝีเท้าเริ่มดังแว่วๆมาจากทางหมู่บ้าน เหมือนมีใครหลายคนกำลังเข้ามาใกล้สวนกล้วย เธอมองตาเขารู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังและความบ้าคลั่งปะปนกัน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรออกมา เขาก็ยกมีดปลายแหลมขึ้นสูงเหนือหัว ประกายคมของมีดสะท้อนกับแสงฟ้าแลบ สว่างวาบจนแสบตา หญิงสาวกรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงร้องถูกกลบด้วยเสียงฟ้าผ่าที่ฟาดลงใกล้ๆ มือเธอสั่นสะท้านพยายามใช้แรงทั้งหมดผลักเขาออก แต่ร่างเขาแข็งราวกับภูผา สายตาคมกริบยังคงตรึงเธอเอาไว้ เหมือนนักล่าที่กำลังเผชิญเหยื่อที่ไม่มีทางหนี ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ชัดเจนขึ้น พร้อมแสงตะเกียงเจ้าพายุส่องลอดเข้ามาในสวน เงาร่างชาวบ้านหลายคนค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางม่านฝน เสียงตะโกนดังแข่งกับลม ใครอยู่ตรงนั้น ชายหนุ่มชะงักมีดที่เงื้อค้างเริ่มสั่นเล็กน้อย เขาหันไปมองแสงไฟที่ใกล้เข้ามา ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลปนเดือดดาล หญิงสาวฉวยจังหวะนี้กัดริมฝีปากจนเลือดซึม แล้วรวบรวมแรงทั้งหมดสะบัดข้อมือให้หลุดจากการเกาะกุม ร่างเธอล้มลงไปบนดินโคลน แต่ดวงตายังจับจ้องภาพตรงหน้า ชายหนุ่มยืนกับมีดแน่นหายใจแรง แสงตะเกียงเจ้าพายุส่องกระทบใบหน้าของเขาเต็มๆ เผยให้เห็นรอยเลือดเปื้อนที่ไม่ใช่แค่บนเสื้อ แต่ยังเปรอะอยู่บนใบหน้าและสองมือของเขาเอง สายฝนยังสาดซัดไม่หยุด เสียงชาวบ้านใกล้เข้ามาทุกที หญิงสาวหอบหายใจถี่ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอพยายามลุกขึ้นแต่โคลนเหนียวหนืดรั้งข้อเท้าไว้ ชายหนุ่มหันกลับมามองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกสลับกับความโกรธ เขายกนิ้วแตะริมฝีปากตัวเองเหมือนสั่งให้เธอเงียบ แล้วก้าวถอยหลังช้าๆเข้าไปในความมืดของกอไม้ แสงตะเกียงสาดมาถึงตรงที่เธอล้ม ชาวบ้าน3-4 คนวิ่งเข้ามาล้อม เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น หญิงสาวตัวสั่นพยายามจะพูดแต่เสียงกลับสั่นจนแทบไม่ออก หนึ่งในชาวบ้านก้มลงช่วยพยุงเธอ แต่แล้วเขาก็ชะงักเมื่อมองไปที่พื้นโคลนข้างๆ เศษผ้าขาวที่เปื้อนเลือดถูกฝนชะจนเผยให้เห็นสิ่งแข็งๆข้างใน มันคือกระดูกที่โผล่พ้นออกมาเพียงเล็กน้อย เสียงอุทานด้วยความตกใจดังขึ้นรอบด้าน ผู้คนเริ่มหันหน้ามองกันด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงสาวกัดฟันแน่นน้ำตาเอ่อเต็มเบ้า ในหัวมีเพียงคำถามเดียวนะซ้ำไม่หยุด เขาฆ่าใครและทำไมต้องซ่อนศพไว้ที่นี่ เสียงลมพัดวูบผ่านสวนกล้วย กลบเสียงหอบหายใจของหญิงสาวที่ยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางชาวบ้าน ทุกคู่ตามองไปยังเศษกระดูกกับผ้าเปื้อนเลือด บรรยากาศที่เคยมีเพียงฝนตกหนักกลับกลายเป็นความเงียบงันน่าหวาดหวั่น ชายชราคนหนึ่งยกตะเกียงสูงขึ้น ส่องไปตามร่องดินที่ถูกลากเป็นทางยาว ทางนั้นหายลับเข้าไปในเงามืดตรงที่ชายหนุ่มเพิ่งหายไป มันหนีไปทางนั้น เสียงใครบางคนตะโกนขึ้น ทันใดนั้นหญิงสาวรู้สึกได้ถึงแรงบีบที่แขน เธอสะดุ้งหันไปเห็นเป็นแม่ค้าขายผักในตลาดที่รู้จักกันดี ใบหน้าหญิงชรานั้นซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หนูอย่าพูดอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม ไม่งั้นหนูจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้ คำเตือนนั้นทำให้เธอถึงกับนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร ระหว่างเสียงตะโกนของชาวบ้านที่กำลังไล่ตาม กับเสียงสั่นเครือของคนที่ดูเหมือนรู้ความลับบางอย่าง สายฝนยังคงตกไม่หยุด ท่ามกลางความสับสนหญิงสาวเงยหน้าขึ้น แล้วเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่บนคันนาไกลออกไป แม้จะไกลแต่เธอจำได้ทันทีจากท่าทางนั้น ชายหนุ่มผู้เป็นคนรัก เขายืนจ้องมองมาเหมือนกำลังรอให้เธอตัดสินใจบางอย่าง สายฟ้าฟาดลงกลางทุ่งสว่างวาบจนเห็นร่างเขาชัดเจน ชายหนุ่มยืนอยู่บนคันนาเสื้อผ้าเปียกชุ่มแนบลู่ไปกับร่างกาย มือข้างหนึ่งยังคงกำมีดแน่น ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่แค่จับจ้องแต่เหมือนกำลังท้าทาย หญิงสาวหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ชาวบ้านบางคนวิ่งกรูกันไปตามร่องดินที่ลากผ่านสวนกล้วย เสียงโวยวายดังระงมแต่ไม่มีใครมองขึ้นไปบนคันนา มีเพียงเธอที่เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ยกมือขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เพื่อขู่ด้วยมีด แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่ดูคล้ายการเรียก เหมือนกำลังบอกให้เธอเลือก ว่าจะก้าวตามเขาไปหรือจะอยู่ตรงนี้ท่ามกลางสายตาทุกคน หัวใจเธอสั่นระรัวน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ขณะเดียวกันหญิงชราที่เพิ่งเตือนเธอเมื่อครู่ บีบแขนเธอแน่นขึ้นกระซิบเสียงต่ำสั่นเครือ ถ้าเธอไปกับเขาความจริงทั้งหมดจะเปิดเผย แต่ถ้าเธอเลือกอยู่ความลับนั้นจะกลายเป็นหลุมศพของเธอเอง เสียงฟ้าผ่าดังก้องอีกครั้ง หญิงสาวหันไปมองเขาที่คันนา แววตาของเขาเหมือนกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากเธอ สายตาของทั้งสองประสานกันกลางสายฝน ความเงียบกดดันรอบตัวราวกับโลกหายไปเหลือเพียงเธอกับเขา หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นเลือดซึมออกมาเล็กน้อย ขาของเธอสั่นแต่หัวใจกลับผลักดันให้ก้าวออกไปข้างหน้า ชาวบ้านหันมามองทันที จะไปไหนน่ะ เสียงตะโกนดังขึ้น บางคนพยายามคว้าแขนเธอแต่เธอสลัดออกอย่างแรง ดวงตาเต็มไปด้วยความดื้อดึงปนหวาดหวั่น เธอก้าวทีละก้าวตรงไปยังคันนา ร่างของเขายืนรออยู่โดยไม่ขยับ มีดในมือสะท้อนแสงฟ้าแลบวูบวาบ แต่แววตาที่มองมานั้นกลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธออ่านไม่ออก เป็นรักหรือเป็นเพียงกับดัก เมื่อเธอก้าวมาถึงกลางทุ่ง ฝนกระหน่ำจนมองแทบไม่เห็นเส้นทาง เสียงชาวบ้านตามหลังมาใกล้ขึ้นทุกที และทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนแข่งกับพายุ ถ้าเธอเชื่อฉันมากับฉันเดี๋ยวนี้ แล้วเธอจะได้รู้ว่าศพที่เจอไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนหูอื้อ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่ากลางอก เธอหยุดก้าวทันทียืนตากฝนตัวสั่น ภาพเศษกระดูกและผ้าเปื้อนเลือดยังคงวงเวียนในหัว ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เสียงเธอสั่นเครือแทบหลุดไปกับสายลม เขาพยักหน้าแรงๆน้ำฝนไหลรินผ่านใบหน้า ฉันสาบานถ้าเธอมากับฉันความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดออก ชาวบ้านเริ่มใกล้เข้ามา เสียงตะโกนดังระงมจับมันไว้มันฆ่าคน ตะเกียงเจ้าพายุหลายดวงสว่างวาบและตามร่องดินจนเห็นเงาของทั้งคู่กลางทุ่ง บรรยากาศตึงเครียดจนแม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดลงชั่วขณะ หญิงสาวหันไปมองชาวบ้านที่กำลังวิ่งกรูมา แววตาพวกเขาเต็มไปด้วยโกรธเกรี้ยวและความกลัว และเธอก็หันกลับไปมองชายหนุ่ม ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นรักเดียวของเธอ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นปริศนาที่เธอไม่อาจไขไออก เขายื่นมือออกมาตรงหน้า ฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยเลือดปนโคลน ตัดสินใจเถอะ เสียงเขาดังแข่งกับสายฟ้า จะเชื่อฉันหรือเชื่อสิ่งที่ทุกคนเห็น หญิงสาวหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงตะโกนของชาวบ้านดังระงมรอบทุ่ง สายฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุดราวกับท้องฟ้ากำลังทดสอบการตัดสินใจของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วก้าวไปข้างหน้าวางมือลงบนฝ่ามือของเขาที่สั่นไหว ทันใดนั้นเองเขาดึงเธอเข้ามาแนบอก เสียงฝีเท้าของชาวบ้านวิ่งใกล้เข้ามาทุกที ชายหนุ่มหันไปตะโกนด้วยเสียงสุดแรง พวกท่านเข้าใจผิด ศพที่เจอไม่ใช่ฝีมือฉัน ชาวบ้านชะงักไปชั่วครู่เสียงโวยวายแผ่วลง สายตาหลายคู่จับจ้องไปยังเขาและหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางฝน เขาทิ้งมีดลงไปในโคลนอย่างจงใจ แล้วก้าวออกมาข้างหน้ายกมือทั้งสองขึ้น ฉันพร้อมพิสูจน์ทุกอย่าง แต่จงอย่าเอาความลับของคนตายมาทำลายคนเป็น ความเงียบเข้าปกคลุมทุ่งนา มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบผืนน้ำอย่างต่อเนื่อง หญิงสาวยืนข้างเขาแม้หัวใจยังสั่นสะท้าน แต่ในแววตาเธอปรากฏความแน่วแน่ เพราะไม่ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่จะโหดร้ายเพียงใด เธอเลือกจะเผชิญไปพร้อมกับเขา แทนที่จะปล่อยให้มันกลืนกินเธอไปในความมืดมิด และท่ามกลางฝนที่โปรยปรายไม่หยุด เรื่องราวของฆาตกรรมกลางรัก ก็ยังคงเหลือไว้เพียงคำถามในใจทุกคน ว่าความจริงนั้นจะเปิดเผยออกมาในรูปแบบใด